สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ช่องคนชนบทหากินหมานครับพี่น้องมื้อนี้ พามายามเบ็ดครับผมพี่น้องมาใส่ไว้เมื่อวานนะครับผม เหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่อปลา ปลากระดี่นะครับพี่น้องหรือปลากระเดิดบ้านเฮานะครับผมเหยื่อปลากระดี่นะครับใส่บ่หลายหลังพี่น้องประมาณสิบหลังครับผมหาปลาบ่ได้ครับพี่น้องหาลูกเหยื่อได้ส่ำนั้นครับผมก็เลยลองมาใส่เบิ่งไม้เก่าแล้วพี่น้องครับไม้ในฟาร์มนะครับเป็นบ่อน้ำในฟาร์มนะครับมื้อนี้มีอุปกรณ์มานำเพราะว่าปลาไม้นี่มันตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้นะครับผมถ้ามันขาดเสียดายมันครับ ก็ใส่ไว้หม่องเก่านั่นแหละพี่น้องหม่องเคยใส่เหยื่อเหยื่อทากนะครับชุดที่แล้วนะครับช่องน้ำไหลลงนะครับพี่น้อง อ่าก่อนสิพา พยายามนะครับพอดีเมื่อวานผม มามามาใส่ไว้กับฝนตกลิ้นครับผมไทยตอนใส่ไว้ประมาณสองหลังหรือสามหลังนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวตัดไปเบิ่งภาพตอนใส่เมื่อวานก่อนนะครับผม แล้วค่อยมายามน้ำกันครับผม ดูน้ำกันครับ นี่เด้อครับเหยื่อใส่มือนี่ <laughs> พอดี ดักกุ้งได้ปลากระเดิดมาประมาณสิบตัวพี่น้อง สิใส่เบ็ดเราเบิ่งจากสิบหลังเนาะครับ รอเบิ่งผลงานครับผม นี่เด้อครับเวลาใส่นี่ครับใส่ให้มันแล่นแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง จะแล่นอยู่ผิวน้ำครับผมนี่ครับแบบนี้ครับ นี่ฮะ นะครับ เนี่ยปลากระดี่นะครับผม ก็เกี่ยวเหยื่อให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ให้มันดิ้นอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ให้มันแล่นนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนี่ครับ ปลาใหญ่เห็นก็ซัดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหมาย หมายเก้าครับหมายที่ผมเคยใส่กุ้งเคยเคยใส่เบ็ดแหละพี่น้อง ช่วงนี้ไปหากินทางอื่นเมื่อไรครับผมก็เลยใส่เบ็ดจุดแถวนี้ครับเนี่ยครับหมายช่องน้ำไหลพี่น้อง นี่ครับที่เคยใส่เหยื่อถากนะครับที่ได้ปลาคอใหญ่อยู่สองตัวอยู่อยู่มุมนี้นะครับสองตัว นี่ผมใส่ไปอ่ะมามาเริ่มผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเบิ้งสุหลังด้วยพี่น้อง <laughs> แต่ฟังมันสั้นครับเนี่ยผมใส่ไปทางนี้ครับ ใส่ไปลายหลังอยู่ครับ นะพี่น้อง หลังนี้ก็เงี้ยหมดครับ ใส่ไปไกลๆกัน เมื่อคืนก็มาเบิ้งอยู่พี่น้อง มันบ่กินครับบางหลังเงี้ยหล่อนผมก็เก็บเอ่อเอาเขียดแช่ไว้ สองสามตัวครับ หลังนี้ หลังนี้ปลาบ่ตายพี่น้องเห็นบ่ครับ หลังนี้ปลาบ่ตายปลายังแล่นลิดๆๆอยู่ครับ นะครับหลังนี้ปลายังบ่ตายอยู่ครับ โอ้ พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับผม หลังเก่าเลยพี่น้องนี่ครับมันเคยถอนอยู่นี่จำได้ป่ะครับนี่ที่มันมีด่างเก่าเขาบ่เก็บนี่ครับ เออบ่รู้ว่าสิอยู่บ่นะครับ เบื้องหลังนี่ก่อน หลังนี่เนี่ยผมเก็บเขียดใส่ไว้มือมือขึ้นครับผมเพิ่งมือขึ้นบ่ได้เนาะ เนี่ยมันผมก็เก็บเขียดใส่ไว้ <laughs> ยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง หลังพุ่นก็ เห็นบ่ครับไกลๆพุ่นก็ เหยื่อร่อนครับพี่น้องเหยื่อบ่ยังแล้ว อยู่ทางพุ่นอีกสี่ห้าหลังนะครับ มาเบื้องหลังนี่ก่อนพี่น้อง นี่ครับที่มันดึงเชือกไปนี่ครับแต่บ่รู้สิอยู่บ่นะครับผมผูกเชือกไว้พี่น้อง เนี่ยมันมีพกอุปกรณ์ครับพี่น้อง บ่รู้ว่ามันสิอยู่บ่ครับเชือกบ่ตึงครับผมเชือกยันยัน ปลาช่องนี้มันเขาดีครับผมเนี่ยต้องน้ำไหลนะครับมาหากินอยู่ป่า เชือกเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ ดึงเชือกเบิ่งก่อน อยู่บ่โอ้นี่เบ็ดพี่น้องโอ้ย นี่ขาวด่างเลยครับ นี่นี่พี่น้องเบ็ดเห็นบ่ครับผูกไว้ กินบ่ล่ะ อ๋อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาไว้ก่อนนะครับ ตัวปลาพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม น่าจะมีครับพี่น้องสองโลครับ เนี่ยพี่น้องผมผูกไว้สุหลังนะครับ ผมผูกไว้มันบ่อยู่พี่น้องดินมันบ่ดีครับที่ว่ามันเป็นเป็นเป็นหยัง นี่พี่น้องเบิ่ง <laughs> ปลาผม เดี๋ยวเบิ่งไกลๆนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน นี่ครับเบิ่งพี่น้องเอาขึ้นมาแล้วครับผม <laughs> นี่ครับ <laughs> วนตับเลยพี่น้อง อาจจะมีครับ เกือบเกือบสองโลแล้วพี่น้อง เอาเราลุ้นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ สัตว์ประหลาดครับ ตัวเงินตัวทองพี่น้องตัวบกใหญ่มันมาหากินปลาครับพี่น้อง เห็นไหมครับ สวัสดีครับลุง <laughs> ลุงมาหากินปลาเลยครับ แต่ไปลุงไป ไปลุงลุงไป เออลุงมาพร้อมกับพี่น้อง <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> อ่ะยามไปกันต่อครับผม โบแมนถ้า มันมันเอาปลาผมไปกินแล้วติพี่น้อง มันครับพี่น้องฟังมันสั้นครับผม อุ้ยหลังนี้กระท้อนครับผม น้องครับหลังนี้กระท้อนครับ เดี๋ยวผมไปเบิ้งนี่ครับ หลังนี้กระท้อนพี่น้องเห็นบ่ครับ ตัวเฮียไปกินแล้วบ่เนาะปลานี่เนาะ เดี๋ยวผมดึงเสือกเบิ้งเนี่ยผมผูกเสือกไว้ครับพี่น้องเห็นบ่เห็นตาเพชร โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง เออ มันบ่อยู่ครับผม นี่ครับผมผูกเสือกไว้ได้พี่น้องบ่ผูกไว้บ่อยู่ครับมันคือมาอยู่ของเทิงครับ อืมเบ็ดยังอยู่คือเก่า หรือว่าตัวเฮียเลนพี่น้องมึงดูครับ เสียดายครับผมเนี่ยปลาอุตส่าห์กินครับเบ็ดถอน เอาเมืองหลังต่อไปครับผม เมืองหลังเนี่ยพี่น้อง เมืองปลาขึ้นยังมาเศร้าครับพี่น้อง เป็นลูกปลานิ่นนะครับผมหลายหลายครับ หลังนี้กระท้อนพี่น้องครับ โอ้ยเสือกติงอยู่เสือกติงอยู่พี่น้อง นี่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  อยู่อยู่อยู่หลังนี้อยู่ เห็นป่ะครับเนี่ยผมผูกเชือกไว้ครับ ผมผูกเชือกไว้พุ่น โอ้โอ้ นี่นี่พี่น้องเสือกนี่เสือกเสือก ผมผูกไว้ เมื่อกี้ดินอยู่นี่นี่เบ็ดนี่เบ็ด โอ้ยอยู่ครับอยู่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  มีปลาปลาอยู่อ่ะเดี๋ยวผมตากล้องแป๊บนึงครับ นี่นะพี่น้องผูกเสือกไว้ครับนี่ครับ เบิ้งไม่เอาเบิ้ง อาจจะเป็นโลเกินครับผม อู้หมานครับผมหมาน เบิ้งครับพี่น้องตัวนี้ก็เขาเต็มตาครับ ตาแตกเลยครับนี่ก็หน่อยก็ตัวแรกอยู่ครับ แต่หน้าก็จะมีโลกว่าพี่น้อง นี่ครับกำมะฮุมพี่น้องโอ้ลุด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  <laughs> อย่าไปทีละ เอาครับผม เอามันมันครับพี่น้องเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวมันสิหลุดเนาะเพราะว่าแต่ฟังมันสั้นครับผม เดี๋ยวไปสรุปปลาให้เบิ้งอีกทีนึงครับผม ครับผมสรุปงานนะพี่น้อง นี่นะครับ ได้สองแต้มครับพี่น้องนี่ตัวใหญ่ครับผมว่ามันน่าจะมีสองโลครับเดี๋ยวไปสั่งให้เบิ้งอยู่บ้านอีกทีนึง นี่ก็น่าจะมีครับโลหนึ่ง <laughs> โลนิดๆนะตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สองโลว่างั้นก็โลแปดโลเก้าน่าจะประมาณนี้ครับผม ปลาฉลาดตัวหนึ่ง ปลาฉลาดมันมาแต่ฟังครับผม มันเป็นคือจังปลานอกน้ำผมว่าแล้วแนวตักตักเอานะครับนี่ครับเบ็ด เบ็ดก็ประมาณสิบเอ็ดสิบสองหลังครับผม ก็ถือว่าหมานนะพี่น้อง เหยื่อปลากระดี่นะครับพี่น้องถ้าพี่น้อง มีเหยื่อก็ต้องจับเสียบเบิ้งครับปลาคอมากินนะพี่น้องปลาคอใหญ่นะครับปลาคอปลากดมากินครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตำนี้เด้อครับพี่น้อง มันมานอยู่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ